สวัสดีครับกับ เรียนเชิญนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่โรงหนังได้เลยนะครับ เราจะฉายหนังตรงเวลานะครับ ในเวลา2 ทุ่มตรงนะครับ ก็อีกประมาณ 10 นาทีนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เต็มแล้วดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจ
แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเรียนเชิญที่โรงหนังได้เลยนะครับ
กับสิ่งที่เราได้ตั้งใจทำนะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นงานอีกชิ้นหนึ่งที่
สามารถฝากกล้องต่างๆมาไว้ที่หน้าโรงหนังได้นะครับ
ประสบความสำเร็จในครั้งนี้
ขอบคุณครับ
เสน่ห์ของเรื่องนี้อยู่ตรงไหนตุ้ย
ก็ด้วยความบ้านๆอย่างที่พี่คงเดชวางไว้เลยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือชีวิตคนเรานี่แหละนะเพียงแต่เอามาร้อยเรียงกลายเป็นหนังเรื่องหนึ่ง
อืม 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 ครับอ่ากับนางเอกที่หลายๆคนอิจฉาเป็นไงร่วมงานกับกระแตแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็กระแตเป็นผู้หญิงเก่งฮะ
อืม
น่ารักฮะแล้วก็ ร่วมงานกันได้ง่ายด้วยความสนิทที่เกิดขึ้นเร็วก็เลยทำให้งานได้เสร็จไปด้วย
อืม
เสร็จเร็วตามไปด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณครับเพราะว่าเขาเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่หนังเลยดีกว่าเนาะแล้วก็แบบว่าเขาก็มีประสบการณ์เยอะพอสมควร
อืม
ซึ่งผมก็ได้ความช่วยเหลือจากเขามาก็เยอะพอสมควรในการถ่ายทำเพราะส่วนใหญ่ทั้งเรื่องก็จะดำเนินอยู่กับเขาสองคนนะฮะ
อืม ช่วยเขายังไงบ้างเขาช่วยเรายังไงบ้างเอ่ย
ก็ในเรื่องการส่งอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นตลกขำร้องไห้เศร้าอะไรเงี้ย
อืม
คือเราเล่นกันมันจะมีการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วมันก็เลยกลืนกินเนื้อเรื่องกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อย่าง
พอเปิดกล้องเมื่ออะไรอะไรมันก็เลยเริ่มลื่น
love scene นี่มีปัญหากับตุ้ยเยอะไหม
อันนี้มีปัญหาตั้งนานแล้วฮะ <laughs> ก็ไม่รู้จักอะอยู่ๆไปมีเลิฟซีนอะไรเงี้ยแต่อันนี้แต่
เหรอเก่งเหรอ ยัง อืมอืม
ถ้าพูดถึงเลิฟซีนสำหรับหนังเรื่องนี้จะมีวิธีการนำเสนอที่แปลก
อืม
เพราะพี่คงเดชฮะนะฮะ
กับเรื่องแรกมันมีปัญหาตรงไหนบ้างครับตุ้ยครับ
อะไรนะฮะ
ปัญหาที่เราพบคือตรงไหนบ้างเอ่ย
เรื่องนี้แหละฮะ
อืมอืม
น่าจะเป็นการถ่ายทำครับที่มีแขนเพิ่มขึ้นมาอีกข้างนึงฮะ
อืม
มันจะยากลำบากมากขึ้นแค่ถ่ายหนังธรรมดาก็เหนื่อยพออยู่แล้วแต่อันนี้ เพิ่มความยากเข้าไปอีกดีครับท้าทายดี
อืม ในเรื่อง acting เรื่องอารมณ์อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาสำหรับเราเลยเหรอครับ
ด้วยตัว ละครตัวนี้ก็คือส่วนใหญ่จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับตัวตุ้ยอยู่แล้วอย่างเงี้ย มีน้อยน้อยอย่างที่จะไม่เหมือนตัวตุ้ย มันก็เลยพอจะสะดวกที่จะจัดการแสดงลงไปในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
มีเรื่องใหม่ติดต่อมายังครับตุ้ย
โอ้พี่เอาเรื่องนี้ให้รอดก่อนดีกว่าฮะพอจะถึงวันนี้ก็ดีไม่รู้ดีไม่ดีใจไม่รู้จะดีใจไงแล้วฮะ
<laughs> ครับ ถามถึงละครหน่อยนึงได้ยินธัญญาบอกมาว่าตุ้ยค่อนข้างเกรงเวลา love scene กับพี่เขาซึ่งค่อนข้างจะดุเดือดมากในเรื่องใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ ก็ด้วยบทอีกบทหนึ่งที่ไม่เคยเล่นเลยเป็นบทค่อนข้างจะร้ายหน่อย
ร้าย ไม่ร้ายหน่อยอะร้ายมาก
ร้าย ร้ายร้ายแรงด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าส่วนใหญ่ก็จะมีฉากต่างๆนานาที่
อืม
กระทำชำเราผู้หญิงฮะ
อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่ต้องเขินเป็นธรรมดาฮะแล้วอีกอย่างคือไม่เคยเจอพี่ๆเขาอะไรเงี้ยพอเจอก็เลยเขินเกรง
อืม ในเรื่องต้อง love scene กับใครบ้างนะธัญญาแล้วใครอีกนะ
มันไม่เชิง love scene นะพี่แต่มันเป็นแบบในแนวแบบว่า
ข่มขืนเนี่ย
รุนแรงมากกว่าฮะ
ข่มขืนไหม
แล้วมันแต่ต้องตัวมันก็ต้องเขินนะยกมือไหว้กันเป็นศาลพระภูมิเลยฮะอารมณ์นั้นไป
อืม อืม บทร้ายยากไหมกับเรื่องถึงร้ายก็รักเนี่ย
อยากร้ายก็ยากมากเลยฮะยากแต่ตอนนี้ก็50%แล้วก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับพี่
อืม character มันเป็นยังไงครับในเรื่องนั้น
จริงๆแล้วพื้นฐานของตัวละครตัวนี้มันเป็นคนดีนะแต่ก็คือด้วยความต้องการความอยากได้ของมันมันก็เลยทำให้สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะความรัก
โลภมาก คนจะมองว่าบทตุ้ยเด่นกว่าพอภัทรพลซึ่งบทมัน
โอ้ไม่หรอกพี่
ค่อนข้างจะเด่นมาก
ผมว่าตัวละครแต่ละตัวในละครเรื่องนี้ผมเชื่อว่ามันก็มีความเด่น ในตัวของมันอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าจะได้นำเสนอออกมาในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง
อืมแล้วของเรานำเสนอมายังไง
ของผมก็อย่างชัดเจนเลยก็คือร้ายแต่อย่างกับพี่พอนี่คือก็ อาจจะเคยเห็นพี่พอในบทบาทต่างๆนานาแต่อาจจะไม่เคยเห็นในบทบาทอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะได้เห็นกันในเรื่องนี้
ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ฝนก็ส่วนใหญ่เป็นผมจะกลายเป็นเหมือนว่าคนโชคดีแล้วเจอแต่คนเก่ง
อืม
อย่างกับฝนก็เล่นละครมาหลายเรื่องอยู่ซึ่งเขาก็มีความเป็น professional มากสามารถมีปุ่มกดน้ำตาให้ไหลออกมาได้ในทันที
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็ยังทึ่งแล้วยอมรับในความเก่งของเขา
ตอนนี้ดูเหมือนภาพของตุ้ยจะค่อนข้างจะแบบอยู่ระหว่างกลางระหว่างความเป็นนักร้องกับนักแสดง เห็นว่าถึงขั้นต้องเลือกนี่จะเอายังไงครับเนี่ยเพราะรู้สึกว่าดารา
ไม่เลือกได้ไหมเอาหมดเลยอ่ะ
อ๋ออยากได้หมดเลย
เพราะว่าตอนที่ออกจากบ้าน AF มาผมก็ได้พูดไปแล้วว่าถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรในงานในวงการนี้ถ้าได้ลองทำในทุกๆอย่างก็ยินดีที่จะเรียนรู้อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ปีหนึ่งผมก็ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายมีอะไรอยู่ในหัวผมเต็มไปหมดเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมแล้วกัน
อืม คือชอบทั้งสองอย่างใช่ไหม
จริงๆก็ได้หมดฮะ
แล้วกับอัลบั้มเพลงอะค่ะจะมีให้เห็นเมื่อไหร่
อันนี้ต้องรอคุยกับทางบริษัทก่อนฮะ ตอนนี้ต้องพักไว้ก่อน
ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้มีโปรแกรมเลยใช่ไหมคะ
มีแว่วๆมาเหมือนกันฮะแต่ก็ยังไม่พูดถึงดีกว่า
เป็นเดี่ยว
ครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
มีตอนนี้มีอะไรใหม่ๆไหมงานใหม่ๆที่คุณตุ้ยเอง
ตอนนี้ก็มีนี่แหละครับหนังครับที่เพิ่งจะคลอดออกมาเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็ละครก็รออยู่แค่นั้น
มีอีกเรื่องหนึ่งเหรอ เรื่องใหม่มี
อ๋อฮะใช่ฮะเป็นลงทางช่อง3เหมือนกัน
เรื่อง
รออยู่ก็คือ
เรื่อง
ก็รอเปิดกล้องรอเวิร์กช็อปอยู่ ก็คือต้องให้เสร็จสิ้นเรื่องถึงร้ายก็รักนี่ไปก่อน
อืม บทจะต่างจาก เรื่องนั้น
คงต้องแตกต่างฉีกกันไปอีกนะฮะ
อืม
แต่ก็คงไม่ใช่ร้ายแล้วแหละ
อืมถ้าเป็นพระเอกแล้ว
เดี๋ยวรอดูดีกว่าพี่
อืม ครับ
อ๋อถ่ายรูป
ตุ้ยถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ถ่ายรูปแป๊บนึง
ขอบคุณนะฮะเดี๋ยวผมยืนถ่ายรูปนะฮะ
แป๊บนึง
ขอเป็นรูปเดียวแล้วกันนะฮะเดี๋ยวต้อง
ตุ้ยครับตุ้ยโทษนะครับ
ไอ้ตุ้ย ตอนนั้นมันไม่ติด
ตรงไหนก็ไม่ติดครับพี่
ตุ้ยครับตุ้ย ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ครับตุ้ยครับหนึ่งสอง ถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ